ครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ Kane'Special นะฮะเรื่องกินเรื่องเที่ยวขออนุญาตพาไปเช็คอินนะครับสถานที่วันนี้นะครับหรือว่า EP นี้นะครับต้องบอกก่อนนะฮะว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่เนี่ยที่มีคุณผู้ชมเนี่ย inbox เข้ามาว่าเอ๊ะอยากให้พามาแถวละแวกนี้หน่อยอยากรู้ว่าของกินเป็นยังไงคาเฟ่มีอะไรบ้างนะครับเราก็เลยมาอยู่ที่นี่ครับนี่ข้างหลังผมนะฮะเสาชิงช้าครับผมโอ้โหนี่คือใจกลางเมืองเลยก็ว่าได้นะครับ ที่เสาชิงช้านี้นะครับก็มีประวัติค่อนข้างที่จะยาวนานเลย แล้วก็มีประวัติค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหลึกซึ้งผมเชื่อแหละว่าคุณผู้ชมคงมีแบบอ่านประวัติมาบ้างแล้วนะครับแต่ที่วันนี้ครับรายการของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่สถานที่ร้านลงร้านลับ เราจะเก็บละแวกนี้ให้หมดเพื่อตอบโจทย์ให้กับคุณผู้ชมนะครับแต่ร้านแรกจะไปที่ไหนคาเฟ่อะไรนั้นต้องติดตามนะครับเพราะรายการของเราชื่อ Kane'Special เรื่องกินเรื่องเที่ยวขออนุญาตพาไปเช็คอินนะครับ คุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ผมอยู่ตรงที่ข้างหน้าเลยนะฮะของเสาชิงช้านะครับก็ทางขวามือเนี่ยจะเป็นวัดสุทัศน์เทวรารามนะครับแล้วก็ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นในส่วนของศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเคยได้ยินเนาะแล้งวัดสะเกตเป็ดวัดสุทัศน์แอบหลอนนิดๆนะฮะเรายังจะจำคำพวกนี้ได้อยู่นะครับ แต่วันนี้นะฮะอย่างที่บอกเลยว่าโอ้โหคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อากาศก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายนะครับใครที่อยากจะ one day trip หรือแบบเอาใกล้ๆมาทีเดียวครบจบเลยนี่เลยนี่เลยเสาชิงช้าครับละแวกนี้ผมเชื่อว่าครบจบในวันเดียวแน่นอนครับ หลังจากที่เราอยู่ที่เสาชิงช้านะครับแล้วก็อยู่ที่หน้าวัดเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็เริ่มแบบเริ่มมาหาร้านคาเฟ่ดีกว่าและที่เรามาเจอร้านนี้ครับคืออยู่ใกล้ๆเลยเดินถ้าเดินนะประมาณ2นาทีถึงนะฮะ ก็คือร้านบ้านขนมปังขิงนั่นเองนะครับซึ่งร้านนี้เป็นร้านแบบเก่าแก่นะครับบรรยากาศร้านจะเป็นแนวแบบบ้านเก่าๆแต่เป็นสไตล์แบบยุโรปข้างในหรือว่า ขนมเนี่ยจะเป็นแนวแบบยุโรปเลยนะครับจะเป็นขนมไทยด้วยเป็นแนวฟิวชั่นด้วยนะครับแต่สถานที่บอกเลยว่าโอ้โหโอ้โหนี่คืออยู่สมัยมันแบบ กรุงรัตนโกสินทร์เลยก็ว่าได้นะฮะข้างในจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมนะครับไปดูกันว่าจะมีขนมอะไรอร่อยบ้างและมีอะไรที่เป็น signature ของร้านบ้างนะครับ เข้ามาข้างในร้านเรียบร้อยแล้วก็สั่งขนมเรียบร้อยนะครับเราจะเป็นขนมไทย8อย่างนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยกำลังอินเลยตอนนี้ก็คือข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะต้อนรับหน้าร้อนๆแบบนี้นะครับและ ร้านนี้นะครับร้านขนมปังขิงนะฮะก็อยู่ตรง ย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันเดินจากตรงเสาชิงช้ามาแค่2 นาทีครับก็อยู่ตรงซอยหลังวัดโบสถ์นะครับเดินเข้ามาก็จะเจอเลยนะฮะหาไม่ยากหาไม่ยากที่สำคัญคือถ้าเซตนี้เนี่ยจะมีเครื่องดื่มทั้งหมด3แบบด้วยกันแต่วันนี้เราก็ได้เป็นน้ำส้มแล้วก็เป็นชาไทยนะครับกับมะม่วงด้วยนะฮะอันดับแรกคืออากาศร้อนๆแบบนี้ ดื่มก่อน คุณ ความน้ำส้มคือน้ำส้มจริงนะไม่ใช่น้ำส้มกล่องหรือน้ำส้มขวดนะครับ อันนี้ชื่นใจเลยทีเดียวนะครับทีนี้มาพูดถึงขนมเขาบ้าง ชิมตรงนี้ก่อนดีไหม <laughs> ยังไงดี อ่ะเราจะมีน่าจะมีลืมกลืนนะครับมีขนม ทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมชั้นแล้วก็ขนมถ้วยแล้วก็ลูกชุบนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับร่างกายกินอะไรไปได้เป็นทองทองก่อนแล้วกันเอาฝอยทองเอาฝอยทองแล้วกัน เป้อย่ากินเยอะนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง นี่ความฝอยทองนะครับ จริงๆแล้วเขามาหนึ่งก็กินได้นะมากับเพื่อนได้นะ ความฉ่ำของไข่อะแล้วก็ความแบบฉ่ำของน้ำตาลนะแต่ไม่ได้แบบหวานแสบคออะเฮ้ยอันนี้อร่อยอร่อย ขออนุญาตชิมนี้เลยได้ไหมอะ คุณผู้ชมข้าวเหนียวมะม่วงเลยเนาะ อยากกินแล้วอะถามคุณผู้ชมเลยสิข้าวเหนียวมะม่วงควรราดกะทิที่ไหน <laughs> เป็นคำถามโลกแตกมากเลยราดกะทิบนข้าวเหนียวหรือราดกะทิบนมะม่วงนะฮะแต่โชคดี เราไม่สนใจอะไรก็ได้กินได้หมดนะฮะ นี่ อืม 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 มะม่วงอกร่องอ่ะ กับข้าวเหนียวอ่ะ บอกเลยว่าตอบโจทย์ มา ร้านนี้ได้เลยนะครับร้านบ้านขนมปังขิงนั่นเองครับ ขอตัวไปกินก่อนแล้วนะอ๋อที่สำคัญ กินกับอะไรไม่อร่อยกินกับคาเน๊ะคอฟฟี่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับร้านนี้เลยร้านบ้านขนมปังขิงนะฮะเรือนไทยสไตล์ฝรั่งนะครับนี่เห็นไหมถ้าเกิดมาเนี่ยเขาก็จะมีประวัติให้อ่านเรียบร้อยนะครับแต่ที่สำคัญคือขนมเขาดีเครื่องดื่มเขาอร่อยนะครับรวมไปถึงบรรยากาศในร้านโดยรวมเนี่ยผมให้เลยว่า10เต็ม10อย่างแน่นอนแต่ที่ต่อไปจะพาไปที่ไหนนี่คือละแวกนี้เลยคือตรงนี้ต้องบอกก่อนว่ามีเป็นตรอกเนาะตรอกดินตรอกคุดตรอก everything หลายตอกมากตอกต่อไปจะไปตอกไหนและเป็นร้านอะไรต้องติดตามนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่หน้านี่เลยตรอกตึกดินนะครับซึ่งในนี้จะมีร้านอาหารอีกหนึ่งร้านเป็นร้านลับนะครับให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ นี่ดูเลยทางเข้าร้านเดี๋ยวจะไปดูกันว่าข้างในนี้จะมีร้านอะไรนะครับตามมา ถ้าใครไม่รู้เนี่ยจะไม่รู้ว่าใน <laughs> ข้างในเนี้ยจะมีร้านแบบ ร้านอาหารที่แบบชิลๆด้วยนะครับ อ๋ออย่าว่าแต่ร้านอาหารเลยคาเฟ่ก็มีนะ อาจจะลึกหน่อยนะคุณผู้ชมนะ ถ้าร้านไม่ลับจริงเนี่ย จะอยู่รายการเราไม่ได้นะ เห็นป้ายแล้วฮะคุณผู้ชมครับ นะใครที่อยากมานะครับต้องมาเที่ยวเสาชิงช้าแล้วเนี่ยก็มาที่ตรอกตึกดินนะครับแล้วก็เดินเข้ามานะครับเกือบสุดซอยเลยนี่และเราก็จะเจอร้าน บ้านลลิณนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่นี่เลยบ้านลลิณนะครับเป็นร้านลับอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นร้านของมาสเตอร์เชฟนั่นเองนะครับไม่ว่าคุณพลอยก็คุณน้ำฝนซีซั่นหนึ่งนะครับบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ย มีคุณผู้ชมแนะนำมาด้วยเราก็เลยอ่ะตามรอยหน่อยละกันถ้าอยากรู้ว่าข้างในมีเมนูอะไรบ้างมีอะไรแนะนำบ้างขนมเป็นยังไงอาหารเป็นไงตามมาครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่นั่งเรียบร้อยสั่งอาหารเรียบร้อยนะครับวันนี้โชคดีหน่อยนะฮะก็คือ special แหละก็จะเจอกับ special เมนูทางร้านนะครับซึ่งจะไม่มีในเมนูถ้าใครจะมากินต้องถามเขาก่อนนะอ่ะมีอะไรบ้างนะครับก็คือนี่เลยฮะก็จะเป็นข้าวผัด หมูเป็นเหมือนกะเพรานะแต่เป็นใบยี่หร่านะครับไข่ดาวนะครับอีกอันนึงที่เขาก็ recommend เหมือนกันหรือว่าแนะนำมานะครับก็คือเป็นข้าวผัดมันเนื้อครับกับไข่ดาวนะครับกินกับหอมเจียวนะครับแต่มีอีกหนึ่งเมนูนะครับน่าจะทำอยู่แต่ไม่เป็นไรก็ลองมาถาม ที่ร้านได้เลยว่าเอ้ยมีเมนูพวกนี้หรือเปล่านะครับก็แล้วแต่วันเนาะ และที่ขาดไม่ได้ที่เราอ่านรีวิวมาอ่านอะไร everything มานี่นะฮะแตงโมปลาย่างหรือปลาย่างแตงโมที่ใครรู้จักกันเดี๋ยวจะมาชิมอันนี้กันและอีกหนึ่งไฮไลท์ครับ ต้มหมูหยุกเหยี่ยน หรือว่าต้มบวยนั่นเองนะครับหมูต้มบวย ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมยังไม่ได้กินนะยังไม่ได้ชิมเลยความหอมของบวยหรือว่าความหอมของเครื่องเทศอ่ะ มีความหอมเด้อว่าบุญว่าบาปนะครับนอกจากที่นี่นะครับจะมีอาหารคาวแล้วแล้วก็มีอาหารจานเดียวแล้วนะครับยังมีเครื่องดื่มแล้วก็มีเบเกอรี่ด้วยถ้าใครมานะครับที่บ้านลลิณก็สามารถมาสั่งแล้วก็ดูเมนูได้เลยบอกเลยว่าที่นี่มีครบจบเลยคาวหวานครบแต่ที่สำคัญ ชิมนี้ก่อน แตงโมปลาย่างนะครับมีความต้อนรับหน้าร้อนนะฮะเมื่อกี้เรากิน ข้าวเหนียวมะม่วงก็ต้อนรับหน้าร้อนอันนี้ก็เป็นแตงโมปลาย่างก็ต้อนรับหน้าร้อนเหมือนกัน แตงโมคือฉ่ำมากหวานมากปลาย่างเขานะฮะก็จะมีความแบบ ไม่ได้เค็มนะฮะแล้วก็จะไม่ได้แบบจืดนะครับก็จะมีความหอมของหอมเจียวด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ที่สั่งมาต้องยอมรับว่าเด็ดแล้วก็ยอมรับว่าเป็นเมนู special จริงๆเพราะในเมนูเขาจะไม่มีและนี่เป็นเมนูขึ้นมาสำหรับน่าจะเป็นช่วงนี้หรือใครที่จะอยากจะลองทานนะครับก็สามารถถามทางร้านหรือว่าทางเด็กเสิร์ฟได้เลยว่า3เมนูเนี้ยมี ขายในเมนูหรือเปล่านะครับโอเค อ่ะถ้ายังไงขอตัวไปทานที่เหลือให้หมดก่อนนะครับ ทานอิ่มเรียบร้อยเช็คบิลเรียบร้อยนะครับต้องบอกเลยว่าร้านบ้านลลิณเนี่ยเป็นร้านที่อีกหนึ่งใน recommend เลยก็ได้ที่ทางรายการของเราอยากแนะนำคุณผู้ชมนะครับมาแถวเสาชิงช้าแวะมาเลยบ้านลลิณนะครับจะเปิดทุกวันนะครับ10 โมงถึง6 โมงเย็นนะครับจะหยุดทุกวันจันทร์นะครับก็ลองมาดูนะครับมีทั้งของคาวของหวานนะครับครบเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญเมนูพิเศษเนี่ยก็ลองสอบถามดูว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยเมนูมีเมนูอะไรบ้างมีเมนูพิเศษอะไรที่เราได้แนะนำไปบ้างหรือเปล่านะครับแต่ยังไม่จบครับนอกจากเราจะมาพาร้านลับแล้วนะครับพามาทานของคาวแล้วเรายังเหลือคาเฟอีนครับก็เป็นร้านกาแฟที่กระชุ่มกระชวยกับร่างกายหน่อยนะฮะแต่รู้ไหมครับว่าละแวกนี้เนี่ยโอ้โหร้านกาแฟเนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวจะพาคุณผู้ชมไปร้านไหนนั้นต้องติดตามนะครับกับคาเน๊ะสเปเชียลเรื่องกินเรื่องเที่ยวขออนุญาตพาไปเช็คอินครับ หลังจากที่กินอิ่มเนาะเรียบร้อยนะครับก็ในซอยเดียวกันนี่แหละครับในหน้าปากซอยเนี่ยก็จะมีเป็นร้านคาเฟ่นะครับอีกหนึ่งร้านนะครับชื่อว่าร้านฟรินนะครับ Craft and Cafe นั่นเองซึ่งร้านนี้นะครับจะเปิด 10 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับใครที่ ไปกินข้าวข้างในแล้วเนี่ยอยากจะเดินหาเครื่องดื่มเย็นๆนะครับหรือว่าเครื่องดื่มที่เติมให้คาเฟอีนกับร่างกายเนี่ยก็มาได้เลยที่ร้านนี้นะครับและที่สำคัญนะครับต้องบอกอีกนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเมื่อเราดื่มเครื่องดื่มแล้วนะฮะก็อย่าลืมนึกถึง Kane'Coffee นะครับเพราะเป็นอีกหนึ่งกาแฟตัวเลือกให้กับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากได้แบบหุ่นดีสุขภาพดีนะครับเรื่องการคุมหิว คาเน๊ะคอฟฟี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับคุณผู้ชมด้วยเพราะว่าวัตถุดิบต่างๆที่เราคัดสรรมาอยู่ในหนึ่งกล่องเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า แน่นเอียดเลยนะครับสั่งซื้อได้เลยนะครับ1กล่อง390 บาทมีหมด10ซองด้วยกันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทักไลน์ไปที่คาเน๊ะคอฟฟี่ครับมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ได้กาแฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเติมคาเฟอีนก่อนนะฮะก่อนที่จะไปต่อนะครับต้องบอกอีกนิดนึงแล้วกันนะครับว่าที่นี่เนี่ยโอ้โหเสาชิงช้านานๆจะมาทั้งทีจะต้องเก็บสิ่งดีๆไปฝากอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวดื่มก่อน ชื่นใจละนะฮะเดี๋ยวไปต่ออีก หนึ่งที่แล้วกันให้กับคุณผู้ชมนะครับบอกเลยว่าสถานที่ต่อไปเนี่ยโอ้โห รับรองว่าเด็ดไม่แพ้ที่นี่เด็ดไม่แพ้ร้านลับและเด็ดไม่แพ้ตรงเสาชิงช้าอย่างแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับนี่อีกหนึ่งคาเฟ่นะครับคือ Craftsman Cafe นะครับอยู่ถนนบำรุงเมืองนั่นเองฮะอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าเกิดเรามาเสาชิงช้าเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า1วันเนี่ยก็ไม่หมดนะคาเฟ่ก็เยอะร้านอาหารก็ดีนะฮะของกินก็อร่อยเยอะแยะมากมายนะครับใครอยากมาสามารถมาได้เลยนะครับที่สำคัญณจุดนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นตึกเก่านะครับหรือว่าโรงพิมพ์เก่านั่นเองเท่าที่เราได้ทำการบ้านมานะครับและก็ข้างในร้านนะครับจะมีเป็น2โซนนะฮะโซนที่เป็นแนวแบบ ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆห้องแอร์กับอีกหนึ่งโซนคือเป็นโซนแบบ chill out ครับฟังดนตรีคลอๆกันด้วยแต่เดี๋ยวไปดูนะครับว่าผมจะนั่งโซนไหนและจะได้รูปเก๋ๆฝากคุณผู้ชมมุมไหนบ้างครับ เข้ามาข้างในเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ได้ที่นั่งแล้วนะฮะสั่งเครื่องดื่มแล้วเพราะว่าที่เนี่ยถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยหนึ่งเลยก็คือสั่งเครื่องดื่มก่อนแล้วก็ค่อยเดินไปหาที่นั่งนะครับสองเลยก็คือที่นั่งก็จะมี2โซนด้วยกันอย่างที่ผมบอกโซนแรกก็คือโซนนี้ที่ผมนั่งอยู่เป็นโซนอาจจะเย็นๆหน่อยติดห้องแอร์แล้วก็ติดกับ บาร์น้ำด้วยนะฮะบาร์เครื่องดื่มด้วยแต่ถ้าเกิดได้กาแฟมาแล้วได้เครื่องดื่มมาแล้วก็สามารถข้ามไปอีกโซนหนึ่งได้นะครับเป็นโซนนั่งชิลๆนะฮะมีดีเจเนี่ยเล่นเปิดเพลงให้คลอสบายๆเลยถ้าอากาศไม่ร้อนเนี่ยบอกเลยว่าโอ้ที่นี่คือชิลมากนะครับแต่สถานที่ชิลแล้วเครื่องดื่มดีแล้วที่สำคัญครับการดื่มเครื่องดื่มที่ดีต้องให้ดีต่อสุขภาพและก็ต้องดีกับร่างกายเราด้วยนะครับนี่ครับคาเนคอฟฟี่อีกหนึ่งตัวเลือกให้กับคุณผู้ชมนะครับใครที่กำลังมองหาเครื่องดื่มที่ดูแลสุขภาพคุมหิวนะครับและที่สำคัญคือวัตถุดิบต่างๆนะครับที่บรรจุอยู่ใน1กล่องเนี่ย390นี่ครบถ้วนเลยไม่ว่าจะเป็นเห็ดหลินจือน้ำมันรำข้าววิตามินต่างๆโอ้โหบอกเลยว่า1กล่องนี้แน่นเอียดเลยทีเดียวอยากลองสามารถสั่งซื้อเลยที่ LINE แอดคาเนคอฟฟี่ครับหรือลูกค้าไหนนะครับลูกค้าเก่าของเรานะครับก็สามารถกลับมาสั่งได้เรื่อยๆนะครับมีโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้ารออยู่เช่นเคยนะครับแต่วันนี้กับที่นี่ยังไม่จบครับผมยังต้องทำการบ้านนะฮะในการหามุมถ่ายรูปนะครับให้กับคุณผู้ชมเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนแบบ ตัวอย่างแล้วกันนะครับว่ามุมไหนดีมุมนี้ดีไหมหรือว่าจะยังไงต่อไม่ได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ลืมอย่างแน่นอนอ่ะเดี๋ยวไงผมขอตัวไปดูมุมเก๋ๆส่งการบ้านกับคุณผู้ชมก่อนนะครับ สำหรับการที่มาเสาชิงช้าแล้วนะครับนอกจากเราจะมาหาคาเฟ่และหาร้านอาหารดีแล้วเรายังมีเทวสถานสำหรับพระนครอีกด้วยนะครับซึ่งมีสถานพระอิศวรนะครับสถานพระวิหารนเรศวรสถานพระนารายณ์เทวาลัยพระพรหมเทวาลัยพระศิวลึงหอเวชวิทยาคมปุญญศาลาศาลาแดงนิทรรศการนะครับสำหรับใครที่จะมานะครับก็สามารถเข้ามาชมแล้วก็กราบไหว้สักการะตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับ EP นี้นะฮะ EP เสาชิงช้านะครับที่คุณผู้ชมนะครับได้ direct message นะครับถามว่าเอ้ยอยากพาไปเสาชิงช้าหน่อยให้พาไปหน่อยนี่แล้ววันนี้เราพามาเรียบร้อยนะครับเรื่องกินเรื่องเที่ยวนะฮะร้านกาแฟร้านลับครบเลยเป็นไงทีนี้นะฮะใครนะครับที่อยากให้เราไปไหนนะครับสามารถที่จะ พิมพ์นะครับส่งมาในไลน์ก็ได้นะฮะไลน์ Kane'Coffee หรือในแฟนเพจก็ได้อ่ะและที่สำคัญนี่ก็ได้ ข้างล่างนี้เลยเมนไม่ได้เลยอยากไปนู่นอยากไปนี่อยากพาไปบอกได้เลย ถ้าเรามีโอกาสเราจะตอบสนองคุณทันทีครับ แล้ววันนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมด้วยกับ Kane'Special นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เดินทางมาถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 13 14 EP ละเราจะทำต่อไปเรื่อยๆ ใครชอบอะไรไม่ชอบอะไรติติงกันได้เลยนะฮะสามารถวิจารณ์ได้ชมได้แต่ชมเยอะหน่อยนะ <laughs> นะฮะแต่ถ้าเกิดใครนะอยากได้คาเฟ่หรือเครื่องดื่มต่างๆนะครับที่ดูแลสุขภาพก็สามารถสั่งได้เลยที่คาเน๊ะคอฟฟี่ครับเรื่องราวดีของคนรักกาแฟนะครับอย่าลืมนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็คาเน๊ะคอฟฟี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ